ขณะนี้เกาะลำไยน้ำท่วมหนักมาก โปรดท่านผู้ใจบุญช่วยบริจาคเหล้าสักกลมสองกลมได้ไหมครับ
ต้องเฮียอะไรเนี่ย
กระหายมากเลยครับ ขอประกาศด่วนจากสขสสมาคมขี้เหล้าแห่งสยาม
ตามเขาเลย
แว่นตาไปไหนวะ แว่นตาไปวะ แว่นตาเนี่ย
ไม่ได้มา
ไป
ไอ้โดนมาครับ
เฮ้ยจับไปเรื่องล่วง ตามไป ไป วิ่งยาวเลย เฮ้ยเรื่องของไอ้ ลากไปลากไป ลากไปเบิ้ลหน่อย อย่าเบิ้ลดับเบิ้ลเบิ้ลอย่าเบิ้ลดับ เฮ้ยอย่าตกหลุมนี้นะมึง มีที่ไหนอะนอกจากเกาะลำไยอะ ใครบอกมีแต่ที่ทะเล นี่คือไอ้เหี้ยเท่ ลากไปลากไป ยาวไป กลับอีกแล้ว ยาวไป เบ้ไปอยู่ฝั่งนู้นเลย ไปไปไป ฟังหน้ารถอ่ะ ไม่ยอมฟังออก ลึงขึ้นมา ไปไกลเลยยังไม่ถึง เข้าไปไหมแล้ว ออกขวาออกขวา เรือบ้ายแบงค์เมีย